สวัสดีครับ วันนี้อ้าวเกินมามี
นี่สกุชชี่ใหม่ยังไม่มีวางขาย
คนนี้ใครเนี่ย
ค่ะแจนค่ะ
โอ้ยแจนช่องไหนชื่ออะไร มีช่องเปล่า อ่าแจนยังไม่มีช่องนะครับ
สวัสดีค่ะ Nonny .com ค่ะ
แจนอยู่ปอะไรครับ
ขึ้นปสอง
ขึ้นปหกค่ะ
อ๋อปสองปสองก็ทำช่องได้แล้ว พอปหกก็มีหนึ่งล้าน subscribe
โอ้
วันนี้ จะมาบอกว่าสกุชชี่ที่ขโมย Nonny ไปสามชิ้นน่ะ Nonny หาไม่เจอ
เออ
Nonny ต้องให้พ่อเฉลย เอามา
มั่ว
หาเจอแล้วสามชิ้น
หาเจอแล
นน้นี่ไม่รู้ว่าอะไรหาย
ว รู
นนนี่ไม่รู้ว่าสกุชชี่ที่หายคือสกุชชี่อะไรบ้าง
้ รู
แล้วก็มาร้อง
้ อย่ามามั่ว
ให้พ่อเฉลยว่าเอาไปซ่อนไว้ไหน
อย่ามั่ว พ่อแหละ อย่ามั่ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่านน
หน้ากากสกุชชี่
เฮ้ยรายการอะไรเนี่ยคุ้นๆนะ
หน้ากากนักร้อง
โอ้ยหน้ากากนักร้องกับหน้ากากสกุชชี่
หน้ากากสกุชชี่
งั้นเราก็ทำสกุชชี่เป็นหน้ากากแล้วมาทายกันเลยว่าใครอยู่ใต้หน้ากาก
โอ้
มีเด็กจิ๋วทำแล้ว
หรอ
เขาเอาสกุชชี่มาแปะทั้งตัวเลย
แล้วตกลงเอาไงดีเรื่องขโมยแล้วตกลงนี้จะให้พ่ออันไหนอันนี้ใช่ไหมแกะ
ไม่ใช่
แพงพันสองสนใจทักไลน์
พันสองแล้วก็ใส่ห่อได้ดีๆดี
ก็
อันนี้แพ็กเกจยังไม่มา
อ้าว อ้าวมันงับพ่อเป็นหมาแล้ว
ก็
Nonny เป็นหมาไปแล้วหมากินแกะหมาหมาเลี้ยงแกะ
หมาป่ากินแกะ
หมาป่าเลี้ยงแกะเหรอ เอ้าตกลงทำไงดีนะนี่สกุชชี่สามอัน
ง่วงนอนแล้ว
สกุชชี่สามอัน
ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ้าวไม่อาบน้ำนอนแล้วเหรอเอาแกะมา อ่าได้แล้วครับ
<laughs>
เราได้แกะมาแล้วคือนนนี่ หาจำไม่ได้ว่าสกุชชี่ไหนหายนี่ก็เลยให้แกะของไปพ่อไปเล่นแทนงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะมารีวิว
อ้าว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  ผิดอันเปล่าผิดอันเปล่า
พ่อก็จะมารีวิวแกะแกะแพงด้วยเออแกะแพงอ้วนด้วยแกะมันกินนี่เข้าไป มันกินก้อนเมฆเข้าไป
พูดเสร็จเหรอ
มันก็เลย อ้วนกลมเลยเนี่ยมันลอยได้แล้วโอ้ยมันลอยได้แล้วมันลอยได้แล้ว
แท็กใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
สกุชี่สามอันที่หาไม่เจอ
ไม่เป็นไรได้แกะแล้วเอาแกะอันเดียวพอตกลงพ่อได้แกะไปเล่นแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังวันนี้ก็แค่นี้แหละ
อ้าว
ไม่เอาไม่ให้
ครับ
หยุดก่อน
subscribe เดี๋ยว
รีวิว
ฮะ
หยุดก่อน
อ่ะ bye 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 เร็ว bye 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 bye
เอาไป สีฟ้า
bye bye
ชอบสีฟ้า
สวัสดีครับ